สลามค่ะ ขอต้อนรับกลับมาสู่การเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะคะ หลังจากคราวก่อน วันนี้เราจะมาดูสองวลีแรกที่สำคัญมากๆ จากแหล่งข้อมูลของเรา คือบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรรอฮีมแล้วก็อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน เราจะมาลองแกะความหมายแล้วก็เอ่อปรัชญาที่ซ่อนอยู่ในคำเปิดเหล่านี้กันค่ะ
ครับ สลามครับผม วลีพวกนี้จริง ๆ ไม่ใช่แค่คำเกริ่นนำเฉยๆนะครับ แต่มันเป็นการวางเอ่อรากฐานความคิดที่สำคัญมากเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมการเริ่มด้วยพระนามของอัลลอฮ์ถึงสำคัญ แล้วก็ลักษณะของการสรรเสริญที่บอกว่ามุ่งตรงไปที่พระเจ้าแห่งสากลโลกเนี่ยมันเป็นยังไง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเราเริ่มที่วลีแรกเลยนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรรอฮีม ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แหล่งข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยเขาเน้นว่าบิสมิคือการเริ่มต้นด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ทำไมการระบบแบบนี้มันถึงเอ่อมีนัยยะสำคัญเป็นพิเศษคะ
ครับ การเริ่มต้นด้วยพระนามเนี่ยเป็นเหมือนกับการตั้งเจตนาเลยครับ แล้วก็เป็นการกำหนดบริบทให้สิ่งที่เราจะทำต่อไป คือเป็นการยอมรับว่าเราต้องพึ่งพาพระองค์ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจมากๆ คือชื่อที่ตามมาอัรรอหมานกับอัรรอฮีม ในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาแยกความแตกต่างไว้ด้วย ตรงนี้มันน่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะค่ะ ประเด็นอัรรอหมานกับอัรรอฮีมนี่ก็คือแบบว่าแหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นความต่างนะคะอัรรอหมานนี่เหมือนจะหมายถึงความเมตตาที่กว้างมากๆ ครอบคลุมทุกอย่างเลยในโลกนี้
ครับผม ใช่ครับ
ส่วนอัรรอหมานเนี่ยเอ่อบางทีเขาตีความว่าเจาะจงกว่า เป็นความเมตตาสำหรับผู้ศรัทธาเอ่อโดยเฉพาะในโลกหน้าอะไรแบบนั้น การที่เขาเน้นเรื่องความเมตตาสองครั้งติดกันตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย มันมีความหมายลึกซึ้งยังไงคะ
การวางกรอบเลยว่า ความสัมพันธ์ การกระทำต่างๆ เนี่ยควรจะอยู่ในขอบเขตของความเมตตา ไม่ใช่แค่เรื่องของอำนาจหรือว่าการตัดสินเพียงอย่างเดียว คือเป็นการบอกถึงธรรมชาติของพระองค์ที่เปี่ยมด้วยความเมตตากรุณาตั้งแต่ต้นเลยครับ
อืม เป็นมุมมองที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ งั้นเราไปต่อกันที่วลีที่สองเลยค่ะ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน จากแหล่งข้อมูลคำว่าอัลฮัมดูเนี่ยคือการสรรเสริญที่สมบูรณ์ แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากคือความแตกต่างที่เขาระบุไว้ระหว่างฮัมดูที่แปลว่าการสรรเสริญ กับคำว่าชุกรอนที่คือการขอบคุณนะคะ มันต่างกันยังไงในเชิงปรัชญาคะ
อ่า อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ คือชุกรอนหรือการขอบคุณเนี่ย โดยทั่วไปมันเป็นการตอบสนองต่อสิ่งดีๆ หรือผลประโยชน์ที่เราได้รับมา เหมือนเวลาคนทำดีให้เราเราก็ขอบคุณเขา แต่อัลฮัมดูตามที่แหล่งข้อมูลชี้เนี่ย มันกว้างกว่านั้นเยอะครับ เป็นการสรรเสริญคุณลักษณะที่ดีงาม ความสมบูรณ์พร้อมของพระเจ้า ที่มีอยู่ในตัวพระองค์เองเลย คือไม่ว่าเราจะได้รับผลประโยชน์จากพระองค์หรือไม่ก็ตาม เป็นการยอมรับในความสมบูรณ์แบบความยิ่งใหญ่ของพระองค์โดยเนื้อแท้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเป็นการสรรเสริญในสิ่งที่พระองค์เป็น ไม่ใช่แค่สิ่งที่เราได้รับจากพระองค์อย่างเดียว
ถูกต้องครับ ประมาณนั้นเลยครับ
ทีนี้ก็มาถึงส่วนขยาย ร็อบบินอาลามิน พระเจ้าแห่งสากลโลก หรือบางทีก็เห็นใช้คำว่า พระเจ้าแห่งจักรวาล คำว่ารอบนี่ แหล่งข้อมูลบอกว่าไม่ใช่แค่ผู้สร้าง แต่มีความหมายอื่นอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับคำว่า Rob เนี่ยไม่ใช่แค่ creator หรือผู้สร้างอย่างเดียว แต่มันรวมถึงความหมายของผู้ทรงค้ำจุน ผู้ทรงประทานปัจจัยยังชีพ ผู้ทรงเป็นเจ้าของ และก็เป็นนายเหนือหัวด้วย
อืม ครอบคลุมมาก
ครับ แล้วคำว่าอาลามีน ซึ่งเป็นรูปพหูพจน์ของคำว่าโลก หรือจักรวาล แหล่งข้อมูลก็พูดถึงการใช้คำนี้ในหลาย ๆ บริบทเลย ซึ่งมันบ่งชี้ว่าหมายถึงทุกรูปแบบของการดำรงอยู่เลยครับ ทั้งที่เรามองเห็น มองไม่เห็น หรือรับรู้ได้ รับรู้ไม่ได้ ตลอดทุกยุคทุกสมัย ทุกสถานที่ เป็นการสถาปนาอำนาจอธิปไตยที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้าเหนือทุก ๆ สิ่งจริง ๆ ครับ
พอฟังแบบนี้แล้วเอาสองวลีมารวมกัน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรรอฮีม กับ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน มันเหมือนเป็นการวางรากฐานสำคัญตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ คือเริ่มต้นด้วยการระลึกถึงความเมตตาอันไพศาลของพระเจ้าก่อน แล้วตามด้วยการยอมรับว่าการสรรเสริญทั้งมวลเนี่ยเป็นของพระผู้ทรงค้ำจุนทุกสิ่งอย่างแท้จริง
ใช่เลยครับ คือถ้าเราเชื่อมโยงภาพรวมเนี่ย การเริ่มต้นด้วยความเมตตาถึงสองครั้ง อัรรอหมาน อัรรอฮีม แล้วตามด้วยการยอมรับความเป็นเจ้าแห่งทุกโลก ทุกจักรวาล รอบบินอาลามีนทันทีเนี่ย มันเป็นการกำหนดโทนที่เป็นสากลมากๆ เป็นการวางกรอบความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยว่า อยู่ภายใต้ความเมตตาและความเป็นเจ้าของอันสมบูรณ์ของพระองค์
อืมทำให้เกิดคำถามชวนคิดต่อนะคะว่า ถ้าเราจะเริ่มทำอะไรต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ ด้วยการตระหนักถึงความเมตตาที่ครอบคลุมแบบนี้ แล้วก็อำนาจการดูแลสากลของพระองค์อยู่เสมอเนี่ย มันจะเปลี่ยนมุมมองหรือว่าแนวทางการใช้ชีวิตของเราไปได้มากน้อยแค่ไหน เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สลามค่ะ
ครับผมสลามครับ